ปาดเจะเห็นหยังยายปุ้ย
ลาบเทา
ฮะ
ลาบเทา
ลาบเทา
ค่ะ
ปาด
ภาษาภาคกลางสิ
ขี่ไข่น้ำนี่ละวันต่อไป
อืมหาเบาเลยท่อนเท่านี้ก็ได้
เอาก็ขี่ไข่น้ำเนาะ
โอ้
ลาบเทาค่ะ
ลาบเทาเอา
อะไรนะสาหร่ายน้ำจืด
มื้อนี้
ใช่
โอ้
ต้อนรับพี่น้องเขาสู่ช่องยายปุ้ยลุยแหลกครับมื้อนี้
เขายัง
จับโทรศัพท์เรามาถ่ายไว้ซื่อๆนี่แหละเห็นเรากำลังเฮ็ดลาบเทาว่าซั่น
อีเฮ็ดแห้งก็แมว
ได้มาแต่ไสก่อ
ลาบเทา
หืม
ได้มาแต่ไสใส่ลาบเทา
เก็บมานั่น นั่นแหละ เก็บมาตอนนี้นั่นแหละในสวนค่ะ
อันนี้คือเท่าเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอาบ่มขี่ไข่น้ำบ่เท่า
เท่า บอเท่าแต่ว่าหนู
วิเท่าอันนี้ไหม
ฮะขี่
หนูล้วนให้มันฮ้อนมันก็เลยบ่เป็นเส้น
เจ้าจะให้เรากินได้ยายปุ้ย
เอา
ล้วนให้มันฮ้อนมันก็เลยบ่เป็นเส้นปานใดปกติเขาสิลาบสดแบบเป็นเส้นแต่หนูบ่มักหนูลวกน้ำร้อนก่อน
นี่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 เห็นบ่ โอ้ยพี่น้อง
จ้ะ
คุณอ่ะเบิ่งแตะผักแล้วเอา
เอาผักใส่หลายๆมันจังแซ่บว่าซั่น
ปาด
เพิ่นว่าใส่ป่น
เขาเอิ้น
ผักไหม
นำ
เขาเอิ้นสาหร่ายน้ำจืด
โอ
ป่น้ด้วยมีป่นอะไรมั่งเนี่ย
ใส่มาเบิ่งกันน่ะ
คือว่าเอากับเขาใส่
อันนี้ที่ผมเห็นนี่
มีป่น
มีอย่างแน่ล่ะครับพี่น้อง
มีบักเขือบักถั่ว
บักทั่ว บักเขือคืน
ค่ะ
ตะไคร้ หอม อ๋อ นี่ครับพี่น้องเท่าเท่าเท่า
บักเขือคืนตะไคร้ต้นหอม
นั่นเราเอาเอาป่นปลาผสมไปด้วย
อืม
บักถั่วฝักยาว
เอามาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดบัดนี้
ค่ะ ที่จริงมีข่าอ่อนน้ำใส่จักหน่อยมันจังหอม
อืม
ตอนนี้บ่ทันมีเดี๋ยวจะสิใส่ที่หลัง
อันนี้อีหยังนี่
นี่วิธีการเฮ็ดอันนี้ป่นค่ะป่น
อัน ป่นจะเอาป่นหยังมานี่
ป่นปลาค่ะอันนี้ป่นปลาป่นปูก็ได้ป่นกบก็ใส่ได้พี่น้องใส่ได้เบิดทุกป่น
อ๋อนี่ป่นปลา อ๋อ อ๋อป่นมาแล้วเทใส่เลยบัดเถอะ
แม่นค่ะอันนี้เขาป่นแล้วแล้วก็เทใส่เลย
อืม
มันก็จะนัวนะคะ มีป่นปลาพี่น้อง ใส่ป่นปลาใส่เบิดเลยเนาะ เดี๋ยวป่นกบโยนบ่
อืมใส่ไปโลด เออข่อยมีป่นกบข่อยอยู่
โอเคสั่งเขาใส่ป่นปลาไป
เอาป่นปลากับป่นกบมาฝากเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากเฮ็ดใส่ลาบเทาว่าซั่น
จ้า พอดีแหละบ่ต้องหาปลามาป่น
ข่อยมีลาบกบเอ้ยมีป่นกบของข่อยอยู่แล้วข่อย
นี่ค่ะ อ่านี่ใส่เข้าไปค่ะ
โอ้
ใส่แล้วอันนี้คือใส่ป่นแล้วค่ะ มาที่นี่ก็สิใส่ผักใส่เครื่องปรุงเดี๋ยวใส่ใส่เครื่องปรุงก่อน
อืมอิหยังอั่น
อันนี้ผงนัว
ผงนัว
แป้ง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 นัว ใส่หลายๆแซ่บหลายคนก็จะว่า
อืม
สิ บ่รู้พอหล่อนสะบุ
อิหยังบักพริก
บักพริกป่นค่ะ บ่เผ็ดเท่ากับใส่อีกอันนี้เขาก็มีบักพริกหั่นสดพร้อมเด้
อืม
มีใส่หั่นสดพร้อมมีใส่พริกป่นพร้อม อันนี้ข้าวคั่วค่ะ
ขั่ว
ข้าวคั่ว ใส่แค่นี้พอก่อน
อืม
ทีนี้เราก็จะคนเดี๋ยวเราก็ใส่ผักลงไป อันนี้มีต้นหอม มีบักเขือคืนมีพริกหั่นมีบักถั่วค่ะ มีตะไคร้ ใส่ลงไปครับพี่น้อง้
โอ
ใส่น้ำปนไปได้
โอ้ข่อยบ่ได้กินมานี่สิประมาณยี่สิบปีแล้วเดะ
ตี ลองซีมเบิ่งบ่เหมือน
ยี่สิบปีแต่กี้มักมักลาบเทา
ค่ะ แซ่บเสยไปแล้วเดี๋ยว
แสดงว่าอยู่สวนนี่มีมันเถอะ
นี่ค่ะนี่
สวนกลางคืนอาจสิเหลียวบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ตำนี้ก่อนผักสิหลายโพด
นี่แหละสวนอยู่นี่แหละ
มันนัวค่ะ อันนี้คือผักหลายนะคะเพราะว่าแม่ยายปุ้ยมากินผัก
อืม
ก็เลยใส่หลาย
ป๊าดผักเจ้าหลาย
ผู้ลางคนก็เจ้าก็สิใส่หน่อยๆอันนี้ปุ้ยเตรียมไว้แล้วปุ้ยก็เลยสิใส่มันเบิดเสียดาย
อืม อืม
เดี๋ยวมันสิได้กิน
อืม
อืม
โอ้พ่อ
เป็นอันเรียบร้อยนะคะ
พ่อใหญ่อุบลได้เจ้าเป็นเมียนี่สุดยอดแล้วยายปุ้ย
เฮ็ดเป็นทุกอย่างบ่
เออแต่ว่าพ่อใหญ่อุบลนี่
ค่ะ
หากินก็บ่หมาน
แม่น แซ่บ
ได้กินญ้อนเมียเด้พ่อใหญ่อุบลนี่เนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บซิมบ่
โอ้
ซิมบ่ค่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้ยแต่แซ่บอยู่
อืมเห็นบ่ มันสิมีตอนเท่าน้ำมีผักหลายๆบัดนี้เราก็กินผักอยู่
อันอันนี้ต้องไปเฮ็ดสุกก่อนบ่เท่านี่
สุกแล้วค่ะสุกแล้วปุ้ยลวกน้ำร้อนแล้วแม่นค่ะ
ก็คือลวก อ๋อต้องลวกน้ำร้อนก่อนก่อนเถอะ
ปุ้ยเอาไปคั่วใส่น้ำร้อนก่อนใส่น้ำร้อนใส่น้ำหน่อยๆแล้วก็ไปคั่ว
อ๋อ
คั่วมันร้อนก่อน
อ๋อใส่เขาค่อยค่อยหาซ้อนเบิ่งกันนะ
ให้ปุ้ย ซ่อน
ซ้อนมาจ้ะ สิลองเบิ่งนะ
อ๋อนี่ค่ะนัวนัว
เอาใส่ลองตัก
โอ้สิถือบักพริกหน่วยบ่น้อ มีลูกโดดเด้อค่ะเด้อ
แม่งแซ่บเสย
แซ่บบ่ค่ะ
แซ่บแซ่บ ใส่ได้เลย
นัวไปพอดีไปใส่น้ำปลาอีกจักหน่อยบ่หรือนัวแล้ว
นัวนัวนัว ใส่ปลาแดกอีกแล้วข่อยอ่ะ
ปลาแดกเด้
อืม
ว่ามันนัวแล้วเด้ เดี๋ยวไปซิมก่อน
แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ แซ่บ
แซ่บแล้วโอ้เผ็ด พอดีเหรอวะ
พอดี พอสิใส่หมดก็สิหลายโพดเนาะผักเนาะ
เอา เอาวิธีการเฮ็ดลาบเทาเด้อครับเด้อจากยายปุ้ย
ค่ะ
สิถ่ายตอนกินให้เพิ่นเบิ่งอยู่บ่
พอแล้วค่ะเอาซ้ำนี่ละสิกินสิไทยๆเบิ่งอยู่บ่ <laughs> กินก็แซ่บพุ่นแล้วปุ้ยอะ
เอาเอา เออเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจังมื้อหน้าจังถ่ายกินให้เพิ่นเบิ่งเด้อเอา
ค่ะ
แนะนำเพียงส่ำนี้ในการเฮ็ดลาบเทาพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นไปเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ